สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับเรื่องเล่าพิศวงลี้ลับสุดยอดตำนาน เรื่องราวอภินิหารปาฏิหาริย์ต่างๆนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ชมกันวันนี้ทางรายการขอนำเสนอเรื่องราวหนังสือที่อัศจรรย์ที่สุด ตั้งแต่เคยพบมา ชื่อหนังสือ Becoming Supernatural โดย Doctor Joe Dispenza ผมตั้งชื่อเป็นภาษาไทย คือพลังคนธรรมดาเหนือธรรมชาตินะครับ ขอสรุปเล่าเป็นตอนตอนมีทั้งหมด สิบสี่ ตอน ตอนนี้คือ อี พี หก บทที่ สามจุดสอง จงเปลี่ยนแปลงสู่ความสามารถใหม่ในโลกควอนตัม โปรดกด subscribe ติดตามทางช่องไว้นะครับ เรามีเรื่องราวให้ได้ฟังกันแบบจุใจโปรดรับชมได้ครับ เรื่องของเจดเชื่อมพลังงานควอนตัม ตอนที่ลูกชายคนโตของผมชื่อเจด เรียนจบปริญญาโท เขาได้งานที่บริษัทใหญ่แห่งหนึ่งในเมืองซานตาบาบารา ที่ผลิตกล้องสำหรับทหาร เมื่อหมดสัญญา เขาย้ายไปทำงานที่บริษัทใหม่ในเมืองซานติเอโก หลังจากนั้นไม่นาน เขาไม่พอใจผู้บริหาร จึงลาออกและออกเดินทางท่องเที่ยว เขาชอบเล่นกระดานโต้คลื่น เขาจึงวางแผนเที่ยวทั่วอินโดนีเซีย ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ เป็นเวลาเจ็ดเดือน เขาเก็บกระเป๋าพร้อมกระดานโต้คลื่นและออกเดินทาง เขามีความสุขมาก หลังผ่านไปหกเดือน เขาโทรหาผมจากนิวซีแลนด์และบอกว่า พ่อครับผมต้องเริ่มคิดแล้วว่าจะทำอะไรต่อเมื่อกลับมาใช้ชีวิตปกติ ผมอยากสร้างงานใหม่ที่ดีกว่าเดิม แต่อยากทำในรูปแบบที่แตกต่าง ผมได้เรียนรู้อะไรมากมายจากการพักผ่อนครั้งนี้ ได้ ผมตอบเขา ต้องมีโอกาสดีๆสักอย่างที่เหมาะกับลูก ซึ่งลูกสามารถเข้าถึงได้ หยิบกระดาษมาแผ่นหนึ่ง เขียนตัว J แล้ววาดเส้นโค้งสองเส้นล้อมรอบเหมือนคลื่นแม่เหล็ก รอก่อนนะเพราะคุณจะต้องทำแบบนี้ในการนั่งสมาธิท้ายบท เมื่อเขาทำตาม ผมจึงบอกว่าตัว J นี้แทนความฝันของลูก เป็นเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับงานที่อยากทำ แต่ตอนนี้เราต้องระบุให้ชัดว่า งานแบบไหนที่ลูกอยากได้ มาเขียนสิ่งสำคัญสำหรับงานใหม่กัน พ่ออยากให้ลูกคิดถึงเงื่อนไขของตัว J สำหรับงานใหม่ที่ลูกอยากได้ ใต้ตัว J เขียนคำว่า ความตั้งใจ จากและเขียนรายละเอียดที่ชัดเจนของสิ่งที่ลูกต้องการในงานใหม่ ลูกเขียนอะไรก็ได้แต่อย่าเขียนว่าจะได้งานเมื่อไหร่หรือจะได้งานยังไง ผมอยากทำงานที่ไหนก็ได้ในโลก เขาบอก และผมอยากได้เงินเท่าเดิมหรือมากกว่า ผมอยากทำสัญญาหกเดือนถึงหนึ่งปี และผมต้องรักงานที่ทำ ดีมากมีอะไรอีกไหม ผมถาม มีครับ ผมอยากเป็นเจ้านายตัวเองและดูแลทีมเอง เขาตอบ ดี ตอนนี้ลูกมีเป้าหมายชัดเจนแล้ว ผมบอก ทุกครั้งที่ลูกนึกถึงตัวเจให้ลูกนึกถึงทุกอย่างที่ลูกพูดมา จำทุกรายละเอียดที่ลูกต้องการได้ไหม เขาบอกว่าเขาทำได้ ผมขอให้เขาลองคิดดูว่าถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง เขาจะรู้สึกอย่างไร เขียนมันไว้ข้างๆ หรือกำหนดเจตนาย่อยเพื่อให้งานใหม่ของลูกชัดเจน ผมบอกเขา พ่ออยากให้ลูกเขียนว่ากำลังใจ ซึ่งเป็นพลังงานของอนาคตผม แล้วเขียนออกมาทีละอย่างว่ามันคืออะไรบ้าง มีพลัง รักชีวิตอิสระ และรู้คุณ ลูกบอกกับผม เขาระบุกำลังใจที่จะใช้ในการนำพางานนั้นมาสู่เขา ที่เหลือก็แค่จัดเรียงทุกอย่างให้ลงตัว ดูสิ่งที่เจสระบุในภาพ สามจุดหก เจตนาที่ชัดเจนบวกกำลังใจเท่ากับพลังงานใหม่ นี่คือวิธีที่ลูกของผมเจดสร้างงานใหม่ของเขา เจเป็นสัญลักษณ์แทนประสบการณ์ใหม่ที่เปี่ยมด้วยศักยภาพ ทางด้านซ้ายมือ มีเจตนาคือ เขาเขียนเงื่อนไขเฉพาะเจาะจงของงานที่เขาต้องการ ทางด้านขวามือคือ ใต้กำลังใจ เขาเขียนอารมณ์เฉพาะเจาะจงที่เขาจะรู้สึกเมื่อประสบการณ์นั้นเกิดขึ้น โดยการรวมทั้งสององค์ประกอบ เขาเปลี่ยนพลังงานของตัวเองทุกวันเพื่อดึงดูดงานใหม่เข้ามา ตอนนี้ลูกมีเวลามากมาย ลูกไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่าเล่นเซิร์ฟ และพักผ่อนระหว่างช่วงนี้ ผมบอกเขา เพราะฉะนั้นมันน่าจะง่ายสำหรับลูกที่จะสร้างอนาคตของตัวเอง รับปากได้ไหมว่าจะส่งสัญญาณใหม่ไปยังสนามพลังทุกวัน เขารับปาก แล้วผมก็ทบทวนกับเขาเรื่องการหาปัจจุบันขณะ การเข้าสู่ศูนย์กลาง และยกระดับพลังงาน เพื่อให้พลังงานของเขาบรรจุเจตนาสู่อนาคต เพียงประคองสัญลักษณ์นั้นไว้กลางดวงตาแห่งจิตของลูก ระหว่างส่งคลื่นพลังงานไปยังปริภูมิที่อยู่เลยออกไปจากร่างกายลูก ผมบอกขั้นตอน คล้ายการปรับจูนสัญญาณวิทยุและเลือกหนึ่งความถี่ที่มีข้อความ ยิ่งสติรับรู้ของลูกคงอยู่ในพลังงานนี้นานเท่าไหร่ หรือยิ่งลูกตระหนักถึงพลังงานของอนาคตนานเท่าไหร่ ลูกก็จะมีโอกาสเรียกประสบการณ์นั้นมาได้มากเท่านั้น ดังนั้นปรับจูนเข้าหาพลังงานของอนาคตทุกวัน และจำไว้ว่าอะไรก็ตามที่ลูกส่งออกไปสู่สนามควอนตัมคือการทดลองกับชะตาชีวิต เมื่อมีการสั่นสะเทือนที่ตรงกันระหว่างพลังงานของลูกกับพลังงานของศักยภาพนี้ มันก็จะเข้ามาหาลูกเอง ดังนั้นแล้ว ลูกจะรักษาสภาวะนั้นไว้ได้ไหมเจส ได้ครับ เขาตอบ จากนั้นเมื่อลูกเข้าสู่สภาวะดำรงอยู่ใหม่ ได้สักระยะหนึ่ง พ่ออยากให้ลูกคิดต่อว่าจะทำอะไรกับงานใหม่ ผมกล่าวต่อ ลูกจะเลือกทางเลือกใด ทำอะไร ประสบการณ์ไหนรอลูกอยู่ และมันจะทำให้รู้สึกอย่างไร พ่ออยากให้ลูกใช้ชีวิตอยู่ในความเป็นจริงของอนาคต ในปัจจุบันขณะเพียงจดจำอนาคตของลูกจากสภาวะดำรงอยู่ใหม่ เช่นเดียวกับที่คนทั่วไปมักหมกมุ่นกับสิ่งเลวร้ายที่สุด ที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตพวกเขาแต่ละวัน แต่ผมขอให้ลูกหมกมุ่นกับสิ่งยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งอาจเกิดขึ้นเมื่อเขาเจองานใหม่ คิดถึงเวลาทั้งหมดที่ลูกจะมีไว้โต้คลื่น การเดินทางที่ลูกทำต่อไป ทีมงานที่ลูกจะทำงานด้วย จุดแข็งของพวกเขา และเงินที่ลูกจะเก็บได้เพื่อซื้อบ้านใหม่ และรถคันใหม่ ผมกระตุ้นเขา สนุกกับไอเดียเหล่านี้ในแต่ละวัน เหมือนนักเปียโนและนักเล่นกล้ามที่คุณอ่านเจอในบทก่อน เจสกำลังจะปูพื้นสมองและร่างกายให้เหมือนกับว่าอนาคตที่เขาต้องการเกิดขึ้นแล้ว ด้วยเพราะที่ที่ลูกวางความสนใจไว้คือที่ที่พลังงานของลูกอยู่ ผมกล่าวต่อ พ่ออยากให้ลูกทุ่มเทความสนใจและพลังของลูกไปยังอนาคตใหม่ และขณะที่ร่างกายตามจิตไปอาบน้ำทุกเช้า ไปสู่สิ่งที่ลูกรู้อยู่แล้ว ถ้าลูกทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ร่างกายจะตามจิตไปสู่สิ่งที่ลูกไม่รู้จัก เจสรับปากว่าจะทำสมาธิทุกวัน เขากลับมาหลังผ่านไปหนึ่งเดือน วินาทีที่เครื่องบินลงจอดยังลอสแอนเจลิส เขาส่งข้อความหาผมและถามว่า พ่อครับ ผมกลับมาอเมริกาแล้ว เราคุยกันหน่อยได้ไหมครับ โอ้ ผมคิด เอาละนะ แล้วผมก็โทรหาเขาและถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง เยี่ยมเลยครับ เจสตอบ แต่เงินผมเริ่มร่อยหรอแล้วครับ ผมยังไม่รู้ว่าผมต้องทำยังไง ตอนนี้ความเป็นพ่อในตัวผมอยากบอกว่า ไม่เป็นไร ไอ้ลูกชาย พ่อจะให้เงินใช้จนกว่าลูกจะยืนได้ด้วยตัวเอง แต่ความเป็นครูในตัวผมปฏิเสธและตอบว่า ดีแล้วลูก เพราะตอนนี้ถึงเวลาที่ลูกต้องสร้างแล้วจริงๆ ตอนนี้ลูกอยู่ในสิ่งที่ไม่รู้ แล้วบอกพ่อด้วยว่าเป็นอย่างไรบ้าง แล้วผมก็วางสาย ผมรับรู้ได้ว่าเขาคงลำบาก แต่ผมรู้จักลูกของตัวเองดี และผมรู้ว่าเขาจะตั้งสติและทำสิ่งที่ต้องทำ เนื่องจากเจครู้สึกร้อนรนอย่างแท้จริง เขาจึงต้องเริ่มจริงจัง เขาขับรถไปเมืองซานตาบาบาร่าหากลุ่มเพื่อนร่วมห้องสมัยเรียนมหาวิทยาลัยของเขา พวกเขาไปเล่นสโนว์บอร์ดสี่วัน เหมือนที่มักทำกันทุกปี เมื่อวันหยุดสี่วันนั้นจบลง เขาแวะไปซานตาบาบาร่าอีกครั้งก่อนกลับบ้าน และเขาบังเอิญเข้าไปในร้านขายอุปกรณ์โต้คลื่น แล้วก็เจอนักออกแบบครีบกระดานโต้คลื่นระดับแนวหน้าของโลก ซึ่งบังเอิญอยู่ในร้านนั้นเหมือนกัน พวกเขาเริ่มพูดคุยกัน หลังจากสนทนากันสักพัก นักออกแบบคนนั้นบอกกับเจสว่า ผมกำลังตามหาช่างเทคนิคมาช่วยออกแบบครีบกระดานโต้คลื่น เราจะทำให้ธุรกิจนี้เปลี่ยนแปลงไป เขาอยากจ้างผมประมาณครึ่งปีถึงหนึ่งปี และเขาให้ผมทำงานอย่างอิสระ ทำอะไรก็ได้ตามที่ชอบ ผมสนใจแค่ว่า สุดท้ายเราต้องได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเยี่ยม รู้ไหมว่าเรื่องนี้จบอย่างไร เจสได้งานด้วยสัญญาจ้างหนึ่งปี ที่เขาสามารถต่อได้ตลอดเวลา ตอนนี้เขามีรายได้มากกว่างานเก่า เขาชอบอาชีพใหม่ เพราะเกี่ยวข้องกับการโต้คลื่นที่เขาหลงใหล บางครั้งเขาส่งข้อความมาหาผมและบอกว่า ผมไม่อยากเชื่อเลยว่า เขาจ่ายเงินให้ผมทำแบบนี้ เขาเป็นนายตัวเอง ทำงานจากที่ไหนก็ได้ตามใจชอบ และได้ออกไปโต้คลื่นเพื่อทดสอบครีบที่เขาออกแบบ เขามีความสุขกับชีวิต ไม่ต้องเขียนจดหมายสมัครงาน ไม่ต้องโทรศัพท์หรือส่งอีเมล และไม่ต้องไปสัมภาษณ์หรือกรอกใบสมัคร โอกาสตามหาเขาจนเจอ เมื่อเราไม่มีตัวตนทางกายภาพ ไร้สิ่งใดๆ ไม่อยู่ที่ใดที่หนึ่ง ไม่อยู่ในช่วงเวลาใดๆ เราพยายามหันความสนใจออกจากสิ่งที่ทำให้เราขาดสมาธิในโลกภายนอก ซึ่งกีดขวางไม่ให้เราอยู่กับสนามควอนตัมแห่งสติปัญญาทั้งภายในและรอบตัว เราหันกลับเข้าสู่ภายในและอยู่กับสติรับรู้ที่อยู่กับเราเสมอ เมื่อเราเข้าสู่สภาวะสติรับรู้ที่ดำรงอยู่ทุกขณะ ราวกับเรากำลังส่องกระจกข้างหน้า สิ่งนั้นมองกลับมาที่เรา และในที่สุดสิ่งนั้นก็สะท้อนสิ่งที่เราปรารถนากลับมา ยิ่งเราคงอยู่ในสถานที่ไร้สสารและมุ่งความสนใจพร้อมส่งพลังไปสู่ที่นั่นได้นานเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเข้าใกล้สนามรวมมากขึ้นเท่านั้น และเมื่อเราเปิดรับศักยภาพอันไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเราเปลี่ยนพลังงานของตัวเอง เราก็เปลี่ยนชีวิตตัวเองไปด้วย ขณะที่เราเคลื่อนไปสู่สิ่งที่ไม่รู้จักด้วยความวางใจ โดยไม่หวนคิดถึงโลกทางวัตถุแห่งประสาทสัมผัสในความเป็นจริงสามมิติ เราได้สัมผัสความเป็นหนึ่งเดียว และความสมบูรณ์ภายในมากขึ้น กระบวนการนั้นเริ่มเติมเต็มเต็มสิ่งที่เราขาด การแยกเดี่ยว การแบ่งขั้ว ความเจ็บป่วย และบุคลิกภาพที่หักพังของเรา ระบบชีวภาพของเราสมบูรณ์มากขึ้น เมื่อตัวเราสมบูรณ์มากขึ้น หลังจากนั้น เมื่อเราสมบูรณ์แล้วก็ไม่รู้สึกขาดอีกต่อไป ไม่มีสิ่งใดขาดหายไป ที่จุดนั้นเราเพียงเฝ้าดูสิ่งที่มีอยู่ในสนามควอนตัมของความเป็นไปได้และศักยภาพทั้งหมด และทำให้มันปรากฏขึ้นด้วยความสนใจและพลังงานของเรา ตอนนี้ผมขอถามคุณว่า ประสบการณ์ใดในสนามควอนตัมที่รอพบกับคุณอยู่ เตรียมตัวปรับจูนเข้าหาสนามควอนตัม การทำสมาธิแบบนี้ต้องอาศัยการเตรียมตัวล่วงหน้าเล็กน้อย เริ่มแรกผมอยากให้คุณคิดถึงประสบการณ์เกี่ยวกับศักยภาพที่คุณอยากจะมี จำไว้ว่ามันก็เหมือนอิเล็กตรอนก่อนยุบตัวเป็นสสาร ประสบการณ์ที่ว่านั้นมีอยู่แล้วในรูปแบบพลังงาน หรือความถี่ในสนามควอนตัม นี่คือพลังงานที่คุณกำลังจะปรับจูนเข้าหา นักเรียนของเราบางคนสามารถลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยการปรับจูนเข้าหาศักยภาพหนึ่งเพียงเท่านั้น พวกเขาลดสารบ่งชี้มะเร็งลงได้ พวกเขาทำให้เนื้องอกหายไป พวกเขายังสร้างงานใหม่ที่สุดยอด ได้พักผ่อนตากอากาศแบบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย มีความสัมพันธ์ที่ดี มีเงินมากขึ้น มีประสบการณ์ลี้ลับลึกซึ้ง และแม้แต่ถูกลอตเตอรี่ เชื่อผมเถิด ทีมของผมและผมเห็นมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเอาเลยครับ ก้าวไปสู่สิ่งที่ไม่รู้จักเลย เมื่อคุณได้ประสบการณ์ใหม่ที่ต้องการสร้างแล้ว ให้แทนสิ่งนั้นด้วยตัวอักษรหนึ่งตัว จากนั้นเขียนตัวอักษรนั้นลงบนกระดาษ คิดถึงตัวอักษรนั้น ในฐานะสัญลักษณ์แทนความเป็นไปได้ที่เฉพาะเจาะจงในชีวิตคุณ การเขียนลงในกระดาษแทนที่จะคิดอย่างเดียวนั้นเป็นเรื่องสำคัญ เพราะการเขียนลงไปเป็นการเน้นย้ำว่า คุณต้องการมันจริงๆ จากนั้นวาดเส้นคลื่นรอบตัวอักษรสองเส้น แทนสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่คุณต้องสร้างขึ้นรอบตัวให้ตรงกับศักยภาพในควอนตัม คราวนี้ใส่คำจำกัดความให้ตัวอักษร เพื่อทำให้เจตจำนงของคุณชัดเจนขึ้น คิดถึงสิ่งที่คุณต้องการอย่างละเอียด และเขียนเป็นรายการออกมาอย่างน้อยสี่ข้อ สิ่งเดียวที่ผมไม่ต้องการให้คุณเขียนลงไปคือเรื่องกรอบเวลา เช่น หากเจตจำนงของคุณคืองานที่ยิ่งใหญ่ รายการของคุณน่าจะคล้ายแบบนี้ มีรายได้มากกว่าตอนนี้อย่างน้อย ห้าหมื่น ดอลลาร์ หรือเกือบ สองล้านบาท บริหารจัดการทีมที่เป็นสุดยอดมืออาชีพของตัวเอง เดินทางรอบโลกโดยไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายเอง มีประกันสุขภาพที่ดีเยี่ยมและตราสารสิทธิ์กำไรสูง สร้างความแตกต่างให้โลกนี้ คราวนี้ในกระดาษแผ่นเดิม เขียนอารมณ์ที่คุณจะรู้สึกเมื่อศักยภาพที่คิดไว้เกิดขึ้นจริง คุณอาจเขียนว่า มีพลัง ไร้ขีดจำกัด สำนึกของคุณ เป็นอิสระ ยอดเยี่ยม รักชีวิต เบิกบาน มีค่า อะไรก็ตามที่ใช่สำหรับคุณ เขียนมันลงไป และถ้าคุณไม่รู้ว่ามันจะเป็นความรู้สึกอย่างไร เพราะยังไม่เคยมีประสบการณ์แบบนั้น ลองเขียนว่า สำนึกขอบคุณ มันได้ผลเสมอ ความรู้สึกสำนึกขอบคุณเป็นอารมณ์ที่ทรงพลังในการดึงดูดผลลัพธ์ที่ต้องการ เพราะโดยปกติแล้ว เรารู้สึกสำนึกขอบคุณหลังจากที่ได้รับบางสิ่ง ดังนั้นสัญลักษณ์ทางอารมณ์ของความรู้สึกสำนึกขอบคุณหมายความว่า คุณได้รับสิ่งนั้นแล้ว เมื่อคุณรู้สึกขอบคุณหรือซาบซึ้งใจ คุณอยู่ในสภาวะที่พร้อมรับอย่างเต็มที่ เมื่อคุณโอบรับความรู้สึกสำนึกขอบคุณ ร่างกายของคุณในฐานะจิตไร้สำนึกจะเริ่มเชื่อว่า มันอยู่ในความเป็นจริงอนาคตในปัจจุบันขณะ อารมณ์อันหลากหลายที่คุณเขียนลงไปนั้น เป็นพลังงานที่จะบรรจุเจตนาของคุณ นี่ไม่ใช่กระบวนทางสติปัญญา มันเป็นกระบวนการทางอารมณ์ความรู้สึก คุณต้องซาบซึ้งกับความรู้สึกนั้นอย่างแท้จริง คุณต้องฝึกให้ตัวเองเข้าใจก่อนว่า วันข้างหน้าจะมีอารมณ์เป็นอย่างไร และคุณต้องทำแบบนั้นในขณะนี้ ตอนนี้คุณพร้อมทำสมาธิแล้ว คุณสามารถหาซื้อการสอนเรื่อง เชื่อมโยงกับศักยภาพใหม่ ในแผ่นซีดี หรือดาวน์โหลดไฟล์เสียงได้จากเว็บไซต์ของผู้เชี่ยวชาญ หรือคุณจะเลือกทำสมาธิด้วยตัวเองก็ได้ เริ่มต้นการสำรวจความสนใจไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย รวมถึงพื้นที่ว่างรอบๆ อวัยวะเหล่านั้น คุณจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมในบทต่อไปว่าทำไมการสนใจพื้นที่ว่างรอบตัวจึงสำคัญ แต่ตอนนี้เพียงรู้ว่าการมุ่งความสนใจนี้ช่วยเปลี่ยนคลื่นสมอง จากคลื่นเบต้าที่ไร้ระเบียบไปสู่คลื่นอัลฟาและธีต้าที่มีความสอดคล้อง รับรู้ถึงพื้นที่อันกว้างใหญ่เหนือดวงตาในความมืดนิรันดร์ พื้นที่กลางศีรษะ พื้นที่ระหว่างหลังคอกับศีรษะ พื้นที่กลางอก แล้วเคลื่อนการตระหนักรู้ไปยังพื้นที่ว่างกลางคอหอย พื้นที่เหนือและรอบคอ พื้นที่ว่างกลางอก พื้นที่ว่างรอบตัว พื้นที่หลังสะดือ และสุดท้ายพื้นที่ว่างรอบสะโพก ในพื้นที่ว่างอันเงียบสงบไร้ขอบเขต ใช้เวลาสัมผัสแต่ละส่วน ตระหนักถึงมัน และอยู่กับมัน รับรู้ถึงอาณาบริเวณอันกว้างใหญ่ที่ห้องของคุณตั้งอยู่ จากนั้นค่อยๆ ขยายการรับรู้ออกไปยังพื้นที่ถัดจากห้อง และสุดท้ายคือพื้นที่อันกว้างใหญ่ที่บรรจุทุกพื้นที่ บัดนี้ถึงเวลาที่คุณจะดึงความสนใจออกจากร่างกาย สภาพแวดล้อม และเวลา เพื่อเข้าสู่สภาวะที่ปราศจากตัวตน ไร้ที่อยู่ ไร้เวลา เพื่อกลายเป็นจิตบริสุทธิ์ เพื่อเปิดรับการรับรู้ในพื้นที่อันมืดมิดไร้ขอบเขต และสนามพลังที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ หากเกิดความคิดฟุ้งซ่าน ให้ย้อนกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ เปิดเข้าสู่ปริภูมิอสารด้วยการมุ่งความสนใจอย่างต่อเนื่อง คิดถึงศักยภาพในสนามควอนตัมที่คุณอยากปรับจูน ทบทวนตัวอักษรของคุณ รับรู้พลังงานของศักยภาพในอนาคตทั้งภายในและรอบตัว และปรับจูนเข้าหาอนาคตของคุณ เมื่อทำเช่นนี้ คุณจะก้าวไปสู่สภาวะดำรงอยู่ใหม่ ส่งสัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้าใหม่เข้าสู่สนามนั้น เมื่อพลังงานของคุณสอดคล้องกับศักยภาพ เหตุการณ์ใหม่จะมาพบคุณ คุณไม่ต้องบังคับให้สิ่งใดเกิดขึ้น ผมอยากให้คุณเข้าใจอย่างชัดเจน อาจต้องใช้เวลาในการทำสมาธิมากกว่าสองครั้ง กว่าโอกาสแห่งอนาคตของคุณจะปรากฏ อาจใช้เวลาเป็นสัปดาห์ เป็นเดือน หรือนานกว่านั้น สิ่งสำคัญคือต้องทำสมาธิต่อเนื่องจนกว่าจะเกิด เมื่อคุณเข้าสู่สภาวะดำรงอยู่ใหม่ และส่งสัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้าใหม่ ก็ถึงเวลาจดจำอนาคตก่อนที่มันจะเกิด เริ่มซักซ้อมในจินตนาการว่าอนาคตเป็นอย่างไร โดยใช้ชีวิตอยู่ในอนาคตนั้น ทำให้สมจริงที่สุด เรียกอารมณ์ดีที่คุณวางแผนไว้เพื่อให้ร่างกายรับรู้ถึงความรู้สึกในอนาคต น้อมนอบต่อการสร้างสรรค์ของคุณ บ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ในสนามแห่งความเป็นไปได้ และปลดปล่อยมัน สุดท้าย อวยพรร่างกายด้วยจิตใจใหม่ อวยพรชีวิต อวยพรความท้าทาย อวยพรจิตวิญญาณ อวยพรอดีต และอวยพรอนาคต อวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณ เปิดใจและขอบคุณชีวิตใหม่ก่อนที่มันจะเกิดขึ้น ค่อยๆนำการรับรู้กลับมาที่ห้อง และเมื่อพร้อมจึงลืมตา ลุกออกจากการทำสมาธิราวกับว่าอนาคตนั้นเกิดขึ้นแล้ว ปล่อยให้ความสอดคล้องและความเป็นไปได้ใหม่มาพบคุณ จบบทที่สามแล้วนะครับ ถึงตอนนี้เราได้รู้วิธีดึงพลังจักรวาลสนามควอนตัมมาสู่ตัวเราได้อย่างไร ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับชมหากชอบเนื้อหานี้โปรดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามทางช่องไว้นะครับ เรามีเรื่องราวให้ได้ฟังกันแบบจุใจ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ